ก็ไม่ค่อยมี นอกจากเข้าเมือง มะละกอช่วงนี้ พี่คณิษฐาก็สวัสดีจ้าคุณชอุ่มนะคะ ทักทายกันเนาะ เพิ่งขึ้นจากสวนทำงานสวนค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณอาพอเนาะ คุณแม่ครูก็ตอบกลับกับพี่พอนะคะ ทำงานอยู่เด้อจ้าก็ขอบคุณมากมายค่ะพี่ที่แวะมาทักทายเนาะ ขอบคุณมากมายทำงานก็ทำหน้าที่ก็ยังทำไม่สำเร็จ <laughs> ก็เลย ขอแบบยังไงล่ะ ขอคำแนะนำเนาะที่ปังๆกันทุกบ้านนะคะ ค่ะน้องโรสก็ขอบคุณมากมายเนาะขอบคุณมากมาย ก็อวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆตอบกลับกันกับ น้องคณิษฐาก็มาทักทายเนาะขอบคุณมากมายนะคะ คุณคณิษฐาเนาะ แล้วก็แม่ครูเข้ามาเจอกันก็ น้องรุธก็ตอบกับคุณแม่ มะละกอช่วงนี้ก็ยังไม่โตเนาะลูกเป็น น้ำพริกผักก็จะเป็นหน่อไม้เนาะหน่อไม้กับ แตงกวา สวัสดีค่ะพี่ธนัทพรนะคะ น้องโรสเนาะ น้องโรสก็สวัสดีทัก ก็สวัสดีนะคะ คุณพี่เนาะ ก็น่าจะได้เวลาแล้วเนาะ ขอบคุณมากมายกำลังกั้งก็สวัสดีจ้าน้องโรสนะคะ ทักทายกันเนาะ ทักทายส่งกำลังแรงใจดีๆให้กัน ไม่ได้ใส่แว่น <laughs> ขอบคุณมากมายนะคะ คุณพี่เนาะ ขอบคุณมากมาย ที่แวะมาส่งกำลังเล็กก็ทักทายกับ น้องกั้งรัตดาพรนะคะ ก็ทักทายตอบกลับกันเนาะ กำลังแรงใจดีๆจากทุกคนที่มาส่งหมอแบบนี้แหละ วันนี้ไปทำบุญและ ไปที่ ไปดีอยู่ น้องรุธบอกว่าสับมะม่วงไว้ว่าจะ น้องรุธก็ตอบกับ น้องรินนะคะกอดกอดขาพี่รินเนาะ กอดขาพี่ริน ก็ทักทายตอบกลับกันเนาะแล้วคุณคณิษฐานี่ก็น่าจะเป็นพี่ ของแมวสมชิดนะคะ เพราะว่า ดูจาก ของเราไปเลยเนาะงานทางงานประจำงานอะไรก็ทำไป ทำงานที่เรารักเนาะ ก็ขอบคุณมากมายที่แวะมาทักทายมาส่งกำลังให้ ก็ขอบคุณมากมาย ก็จะ หน้าที่เราในแต่ละวันเนาะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม คุณแม่ครูค่ะ ของคุณแม่ครูเป็นยังไงบ้างเอ่ย ของหนูก็น่าจะอยู่ยาวอยู่ พักนะคะ อย่างคุณแม่ครูก็ อยู่กับธรรมชาติก็ดีๆเหมือนกัน ธรรมชาติบ้าน จะไม่มีที่เก็บเสียง แล้วก็ขอบคุณเนาะทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาทักทายกัน ช่วงนี้ก็ ยังไม่ได้ลงไปดูจาก พี่พอเรียก พี่คณิษฐานี่ก็น่าจะเป็นพี่แหละ ทักทายคุณอาทำงานอยู่เด้อจ้ะก็ขอบคุณมากมายค่ะพี่ที่แวะมาทักทายเนาะขอบคุณมากมายทำงานก็ทำหน้าที่ของช่วงนี้ ภารกิจเราในแต่ละวันเนาะเยอะแยะมากมายถ้าไปยังไม่ถึงบ้านใครก็ขอโทษที่แบบว่า เราก็ทำไปเลยเนาะ ส่งกำลังใจให้เพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคน ทักทายกัน อาจจะเป็น น้ำพริกผักก็จะเป็นหน่อไม้เนาะหน่อไม้กับ แตงกวา เนาะ และ ทั้งที่เข้ามาและไม่เข้ามาเนาะก็ขอบคุณมากมาย ขอบคุณมากค่ะคุณอาคนสวย ขอโทษขออภัยด้วยเด้อที่ต้องปิดเสียงเนาะ <laughs> คุณแม่ครูก็ ทักทายกัน ส่งกำลังแรงใจดีๆให้กันเนาะทุกคน คนไหนที่รอการตรวจสอบก็ขอให้ผ่านกันเร็วๆ สวัสดีค่ะกับคุณอาชะอุ่มนะคะทักทายกันเนาะ พี่ธนัทพรทักทายตอบกับพี่ชะอุ่มสวัสดีค่ะเนาะจะ ทั่วถึงบ้างไม่ทั่วถึงบ้างเนาะ ก็จะไป พยายามทำให้เต็มที่นะคะทุกคนเนาะ ก็เป็นเหมือนกันบางที เพื่อน เพื่อนเปิดอาทิตย์ละครั้ง ฝนก็จะตกเนาะแต่ว่า ยังไม่แรงพอที่จะ ทำอะไรได้หลาย พอมาย้อนดูตัวเองอ้าวขำ <laughs> พูดผิดซะงั้น <laughs> แล้วไข่ต้มนี่ก็มีโทษขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ ก็พยายามเดินทางไปเรื่อยๆ <laughs> ดึกทุกวัน เช้าก็ตื่นแต่เช้าทำกับข้าวหุงข้าวทำกับข้าวเพื่อจะได้จับโทรศัพท์คนให้อร่อยนะคะ วันนี้ของ น้องแมวก็ได้ อาหารพื้นบ้านต้อนรับสู่บ้านของน้องแมวสมชิดนะคะคุณพี่เนาะ พลังบวกเต็มกำลังใจค่ะเติมกำลังใจให้กันกับแมวสมชิดนะคะ สมชิดหอมอ่อนเนาะก็มาทักทายยืนยันตัวตนกับ ก็ขอบคุณมากมายทุกคนที่สละเวลามาทักทายกันเนาะ น้องก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่เหมือนเดิม ก็รักกันสามัคคีกันเหมือนเดิมเนาะ ไม่ได้มาเจอกันตรงนี้ก็ยังทำไม่สำเร็จ <laughs> ก็เลย ขอแบบยังไงล่ะขอคำแนะนำเนาะ เอาฝาน้ำขออนุญาต ฝาน้ำหล่น <laughs> เช้ามาแล้วนะคะพี่ธนัทพรก็เสิร์ฟเนาะ กาแฟกับ ขนมเนาะกาแฟกับขนมนะคะ สวัสดีค่ะน้องก็มีอะไรดีๆก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะทุกคนเนาะ เข้ามาทักทายส่งกำลังแรง ทุกคนเนาะก็ขอบคุณมากมายสำหรับคำอวยพรนะคะ เช่นกันเนาะน้องรุดเนาะ ก็โชคดี ก็ทักทายกัน ส่งกำลังแรงใจดีๆให้กันเนาะทุกคน คนไหนที่รอการตรวจสอบก็ขอให้ผ่านกันเร็วๆแต่ส่วนใหญ่คนก็จะไม่ค่อยรู้จักกันเพราะว่า ส่วนใหญ่เขาจะเป็นไปอีกสายหนึ่งเนาะสายทาง ไหน <laughs> ส่วนใหญ่เพราะว่า ก็อยู่ติดถนนสายหลักนี่แหละ ของเราเนาะ หมู่บ้านก็อยู่ติดถนนสายหลัก ก็ต้องมาทักทายกับพี่กับน้องเนาะเปิดบ้านทักทายกับพี่กับน้อง พูดคุยกันเรื่องทั่วๆไป น้องรุธบอกว่า สับมะม่วงไว้ว่าจะเช้ามาแล้วนะคะ พี่ธนัทพรก็เสิร์ฟเนาะ กาแฟกับขนมเนาะกาแฟกับขนมนะคะ สวัสดีค่ะน้องเมีย ทั่วถึงบ้างไม่ทั่วถึงบ้างเนาะ ก็จะไป พยายามทำให้เต็มที่นะคะ ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับสู่บ้านของน้องแมวสมชิดนะคะ ต้อนรับ สู่โคราชเนาะ ขอโทษขอ <coughs> น้ำเสียงก็จะอยู่แบบนี้แหละน้องดิน <laughs> ไม่ใสกับเขาหรอกเสียงจะแหบแห้ง